สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ เรามาดูอาคารสาม ครับ อัตลักษณ์เรียนโนนสูงแต่งการดีมีไว้ไหนครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสี่นะครับ วันนี้ มาดูอาคารสามโรงเรียนโนนสูง อันนี้ที่ผู้อำนวยการนะครับ อันนี้กับประตูโรงเรียนประตูหนึ่งนะครับมันไม่เคยประตูหนึ่ง จากสะพานนะครับ อันนี้โดม โดมอาคารร้อยปีศรีธานีนะครับ นี่เราก็ วันนี้มาชมอาคารสามเพราะว่าเราจะลื้อนะครับ ตอนนี้เราก็ มาดู เราจะลื้อนะครับต้นเดือนหน้ากลับมาดูเรื่อยๆครับ มีสามชั้นครับหนึ่งสอง ปกติอาคารนี่เป็นอาคารสองชั้นนะอาคารสองชั้น แต่นี่ก็มีการเติมข้างล่างนะครับเดี๋ยวไปดู หรือสามชั้นไปดูแค่ผมจำไม่ได้
สาม
เอา เอามาดูนะครับมาดูป้ายอาคารนี่ขอโทษนะครับ อันนี้สร้างกันมากำลังเสริม เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก อ๋อนี่ครับอาคารสาม อาคารเรียนอาคารเรียนสามนะครับสามหนึ่งแปดคอควาย สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ งบประมาณก่อสร้างสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท กับ ในปีการศึกษาหกสามที่ผ่านมาหลายๆปีผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยผมผมมาสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปัจจุบันก็ปีสำนักงานวิชาการทหารทั่วไปเกี่ยวกับนักเรียนงานประกันงานแพงงานกลุ่มสละคณิตศาสตร์ ครับตอนนี้ก็ เราจะลื้อไอ้เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับว่าเราจะ ห้องพักอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับห้องสวยงามครับเนี่ยสวยงาม นะครับ เราก็ว่าจ้างได้คนจะมามาลื้ออาคารครับ ประมาณสองแสนกว่าบาทนะครับอันนี้ก็ พนักงานก็มาเตรียมการนะครับไปเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวไปเรื่อยๆกันครับ เตรียมการกันนะครับก็จะจะทุบทำลายนะครับอันนี้ก็เป็นโดมอันนี้สวยงามจะได้ อันนี้ก็เป็นป้ายบอร์ดครับ ป้ายบอร์ด นะครับตัวนี้เป็นเก็บสถิตินิดหน่อยครับ เป็น อันนี้เป็นห้องปกครองที่รักนะ <laughs> ห้องปกครองสำนักงานปกครองเก่ากิจการนักเรียนครับ เป็นบอร์ดเป็นทับนะครับตัวนี้สลายตัวก็แล้วครับโรงเรียนก่อนโดยการนำไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ เอ่อคนขายเขาเรียกอะไร
เอ่อหน้าต่าง
หน้าต่างที่เป็น
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมเรามีกระจกเลื่อนแบบนี้แล้วนี่เราก็ย้ายไปนู่นครับไปใต้อาคารหกเพื่อไปเตรียมกั้นให้สำนักงานห้องต่างๆให้ครูบาอาจารย์ทำเอกสารเอกสารดูแลนิดหน่อยย้ายไปนะครับเพื่อเป็นการเซฟของเราก็ไปเตรียม
เลื่อน
เอาใหม่เลยประจ้างคนงานก็มาทำนิดหน่อยครับไปเรื่อยๆครับ อ่า ไป นี่ห้อง ของหัวหน้าระดับครับ แต่ก่อนแรกๆเนี่ยมาที่นี่ที่นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของห้องโสตนะครับเป็นหัวหน้าระดับปีหกสี่นะครับ ครับหกสามหกสามหกสี่ อันนี้ก็เป็นห้อง อันนี้ นี่ห้องเก็บของ เออมามาลืมกันอะไรก็ลืมนะ ก็เห็นแล้วก็หายใจเอ้ยใจหาย
ใจหาย เห็นแล้วก็หายใจไป
หาย
เห็นแล้วใจหายครับวันนี้
เอาห้องดีอ่ะแรกเริ่มทันทีที่ผมมานะครับปีสองพันอะไร เอ่อสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นห้องโสต อันนี้ก็กั้นห้องเป็นห้อง ไอ พี และนั่นก็เป็นห้องณปัจจุบันเป็นห้องเอ่อพัสดุนะครับของก็ได้ลืมไปอันนี้ มีไม่ได้เอาไปเลยนะ
เดี๋ยวเขาเก็บจาน
เดี๋ยวเก็บตามนะครับโอเคครับ อ่ะฝั่งขวามือนี่
ห้องประชุม
อันนี้ห้องประชุม ห้องวัฒนทุกนะ
วัฒพุทธนะ
ห้องประชุมครับตอนนี้ก็
ห้องประชุมเก่า
เก่าตอนนี้ก็เป็น น้ำก็ มายศเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นห้องแผนงาน ห้องประกันนะครับ ก็อิเล็กเปปะนะครับ
ฝนตกเมื่อคืนครับ
โต๊ะโต๊ะเมื่อคืน
ครับฝนตกเมื่อคืน
ถังเออครับวันนี้วันที่
เพราะว่าถ้าเอากระจกออกมันฝนเลยสาดเข้ามา
วันนี้วันที่อะไรยี่สิบเก้าเนาะเมษาสี่
ฝนตกตกเมื่อวันเมื่อคืนเนี่ยยี่สิบเก้าครับ
โต๊ะเมื่อคืน โต๊ะคืนยี่แปด
ตกคืนยี่สิบแปดครับ
อ่ายี่แปด
เช้ามาก็ยี่สิบเก้าก็ยัง
อันนี้ห้อง บริการ
ห้อง
กลางจะไปนี่หายเลยยังเขาเอาไฟออกยังเนี่ย
โรงบริการ ออกแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัด
เออถามจริง
เขาไม่ได้ปิดสวิตช์เอ้ยไม่ได้เปิดสวิตช์ครับไฟมันก็ไม่มาแล้ว
อุ้ยฟังบอกเลยลองลองลอง โอเคครับอ่าอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับเราเตรียมการลื้อนะครับจะฟังลองไฟนะครับ
ครับ
ผมบอกตัวเองนะไม่มีใครดึงกับผม อ่ะอันนี้ก็เป็น อะไรนะก็เป็น
เบเกอร์
เป็นเบโก้
สายแลน
โอ้จักอะไรมากมาย
หลายอย่างครับ
เห็นแล้วก็หายใจนะครับอ่าใจหายนะครับ
ใจหาย อันนี้ห้องวิชาการและห้องแผนงานครับ
ตอนนี้ก็คุณครูก็พานักเรียนมาช่วยเก็บข้าวเก็บของเก็บไฟลงใช้ไฟ นะครับคุณครูสาธิตให้ดูเลยนะครับอ่าอันนี้เรียนสายอุตสาหกรรมผู้หญิงด้วยนะครับแข็งแรงแข็งขันนะครับอันนี้เป็นห้อง
บอกพวกนี้มาสายทุกวันไง
มาสาย
อันนี้ห้องวิชาการครูประกอบสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ครับพี่โก้สวัสดีครับ
อันนี้ครับก็ เป็นห้องพัก
ไม่มีอะไรที่
ครับ
เกิน
เป็นห้อง
สบาย
วิชาการ
ห้องรอง
ห้องห้องรองฝ่ายวิชาการ
ห้องรองวิชาการเก่า
ครับอันนี้เป็นห้อง
ห้องโล
ห้องโรเนียวห้องเก็บของของ
ห้องโลเนียวห้องเก็บของ
นะครับนี่ก็มาเดินดูครับ
อันนี้เครื่องเขาย้ายไปอยู่นู่นแล้วอาคารอาคารห้า
อันนี้ก็ย้าย ครับย้ายไปแล้วครับ
เครื่องโล
ครับก็ไปดูเลยครับ อ่ะมาเลยครับ อันนี้ก็เป็น อาการ
อันนี้ทางขึ้น
อาคาร ทางขึ้นฝั่งศาลพระภูมิ
ตอน
ศาลพระภูมิก็ ก็คงไว้เนาะ
ยังอยู่นะครับอยู่เหมือนเดิมครับ
ศาลพระภูมิคงไม่ได้ลือนะครับ
อยู่ที่เดิม
อ่าเราขึ้นไปอาคารชั้นบนแล้วครับตามไปอันนี้ห้องน้ำโอ้จะได้ห้องน้ำทำอย่างงามเลย นะครับอ่าไปดูที่นะกระเทินดูเป็นที่ระลึก
<laughs>
อยู่นิ่งๆนี่
จะเชิญ
<laughs> อย่าอย่าสายจะสายคนดูเวียนหัว
ครับ
อันนี้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีห้อง ห้องน้ำห้องห้องส้วมครูมาด้วยนะครับอ่า เราจะได้ทำซะดีนะครับแต่ได้หลายปีครับอันนี้ก็ห้องปัสสาวะนี่ห้องล้างไม้ล้างมือนะครับอ่ะว่าคืนชั้นสองไปดูนิดนึง ตอนนี้ห้องเป็นแบบไหน เรา บันทึกไว้
ครับ
เป็นที่เอ่อความทรงจำ
อืม
ครับ อันนี้กระจกเราเราสามารถเอาไปใช้งานได้ใช่ไหม
เอาไปใช้ได้ครับ
โอ้ดีจังเลยแต่ว่าคนถอดเนี่ยแสดงว่า เป็นช่าง
เขาแซะเขาแซะออก
ช่างเก่งโดยเฉพาะเลยเนี่ยครับอันนี้ก็ทางขึ้น อะไรทางขึ้นลงก่อนไปจำอะไรนะนักเรียนดีศรีธานีสามัคคีมีไม่ได้รับผิดชอบรับความสะอาดไอ้มาชีวิตที่พอเพียงครับอ่ะไปดูแลกันไปครับ อันนี้ก็ อันนี้คือชั้นอันนี้ชั้นหนึ่งนี่ชั้นสอง
หนึ่งสองครับ
เอ่ออันนี้ห้องแต่ก่อนมันเป็นห้องพักครู
ห้อง ห้องอ่า
ห้องคณิตศาสตร์เดี๋ยวนี้ก็เป็นห้องพักครูการอาชีพเขาก็ดูแล
หมวดภาษาไทย
อ๋อ หมด หมดการ
<laughs> หมวดการงานอาชีพ
อาชีพ อันนี้ก็ห้องคณิตศาสตร์แต่ก่อนครับเอ่อทำมาดูกัน นี่ ก็ มาถ่ายเห็นความทรงจำที่ดีๆนี่เป็นห้องใหญ่เลยครับเนี่ย ห้องเราเคย ปกติมันห้องห้องเดียวสมัยผมมา หลังจากนั้นประมาณปีสี่แปดเขาก็ลือเป็นห้องครึ่ง ในห้องสามสองสี่ สามสองหกนู่นสามสองหนึ่งสามสองสองสามสองเฮ้ยสามสองสองสามสองสาม
อันนี้สามสองสามครับจ้ะ
สามสองสามเป็นห้องเดียวกันก็เป็นห้องใช้แรกๆก็ใช้ประเมินเลยอะไรโรงเรียนในฝันของหมวดคณิตศาสตร์ของแลบคณิตศาสตร์ ครับก็เสียดายนะครับใจหายนะครับเอ้ยหายใจแกเอ้ยหายใจถูกละเสียดายใจหาย อันนี้ก็เป็นโต๊ะหน้าห้องสมัยช่วงประเมินเราก็เก็บโอ้หลายสุดหลายตัวเราก็สามารถจะไปใช้ได้นะครับ
ครับกำลัง
นี่ใช้ใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวอาจารย์ก็กำลังลือออกครับ
ครับอันนี้ ครับห้องครับ อันนี้ก็ห้องใหญ่ห้องหนึ่งเป็นห้องคณิตศาสตร์เหมือนกันอันนี้ก็มาเป็นห้องการอาชีพ ของครูแจง ครู จุฬาภรณ์ จุฬาจุฑารัตน์ อันนี้ก็เป็นห้องสามสอง สี่นี่ก็เป็นห้องสามสองห้าเป็นห้องเดียวครับ ห้องเดียวก็เป็นห้องแต่ก่อนก็ห้องคณิตศาสตร์นี่ก็เป็นห้องสอนบัญชี นะครับของครู หลายๆคนครูยุพินครูอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับ อ่ะไปดูห้องนี้ครับ นี่ห้องสามสองหกนี่เป็นห้องคณิตศาสตร์นะครับ ผมก็สอนอยู่นี่ครับสอนมา มากนะประสบการณ์ที่ถึงครับ ที่ถึงห้องนี้ครับ ว่ามีสี่งานก็สอนคณิตศาสตร์อยู่นี่ครับ สอนหลากหลายวิชานะครับ น้อย ใครจำความได้กลับมาในเรื่องสามสองหกนะครับนี่เป็นห้องกว้างนะครับ ปกติเราจะเป็นห้องตรงตอนนี้ขยาย ตีเป็นห้องใหญ่แรกๆเอ๊ะใช่ไหมไม่ใช่นะหรือเป็นห้องใหญ่มันจะแรกเนาะแบบนี้เนาะ เป็นห้องใหญ่มันจะแรกนะ
ตอนแรกก็ห้องขนาดนี้ครับ
หรือว่าปั๊บใหม่ อะ
ห้องขนาดนี้แหละครับตอนนั้นตอนก่อนเป็นทางเดิน
อ๋อต้องก่อนไปทางเดินเรามาปั๊บ
ครับเขาก็เลยทุบทุบอันนี้ออก
ปั๊บ เท อันนี้เราก็เทเขาเรียกเทอะไร
เทพื้น
เทพื้นสูง
ครับ
เทพื้นสูง
เทพื้นข้างหน้าระเบียงนี่นะแต่ก่อนเป็นที่นั่ง
อ๋อ อ่าด้วย
เป็นทางเดิน
อ่า อ๋อเลยถึงตอนนี้เลยทำเป็นห้องใหญ่ปีกใต้ปีกล่างอ่ะขึ้นมาชั้นสุดท้ายครับชั้นที่สาม
ครับ
อันนี้กระจกอู้อย่างใหญ่เนาะแต่งนะครับความแต่ง
ไม่แตกครับ
โอ้เก่ง
มันเป็นสองสองครึ่งเด้อาจารย์
นี่ แต่งนิดนึงเอ๊ะ
มันเป็นสองครึ่ง
อ๋อสองช่วง
สองช่วง มันเป็นคันกลางอยู่
โอ้
ครับ
อ่ะ อันนี้ก็ปัจจุบันนี่ที่ล่าสุดปีที่แล้วมาจะเป็นห้องห้องศิลปะว่าพวกวาดรูปศิลปะทาไอ อะไรนาฏศิลป์จะดูตีอีกฝั่งนึงครับนาฏศิลป์บลำอยู่ก็นี่ครับ อันนี้เป็นห้อง ห้องมีแม็กตัวหนึ่ง ใช่ไหมแม็ก โอ้ขนมไม่ใช่อันนี้ก็เป็นห้องห้องผมสอนเมื่อก่อนครับห้องสามอุ้ยไฟไฟยังมีไหม
มีครับ
โอ้อันตรายครับ
นี่นะ
ผมบอกตัวเองนะครับไฟยังมีอยู่อันนี้สามสามหกผมก็สอนประจำครับ
นาฬิกายังไม่เก็บเลย
เป็นห้อง ไหน อ๋อมีกาเก็บเดี๋ยวมาอีกเที่ยวเอาเก็บเลยก็ได้ โอเคครับ เก็บนาฬิกาเก็บครับ
โอ้ยเขาเครื่องออกหมดแล้ว
อ๋อ
เขาถอดเครื่องออกหมดแล้วไม่รู้เครื่องมันไปไหนใช่ไม่ได้ทิ้งอย่างเดียว
ใช้ไม่ได้เนาะ เสียแล้วเนาะ ที่อย่างเดียว
ครับ
ไม่มีอ่ะเราไปดูเรื่อยๆครับ อ่ะสามหกสามสามสามหกสามสามห้า สามสามห้าก็แต่ก่อนเป็นห้องคณิตศาสตร์แต่ก่อนนี่ก็เป็นห้องพวกวาดรูปดนตรีหมอลำอะไรประมาณนี้ ครับนี่แบบนี้ดูลง ไอ้ที่เรารู้จัก นี่ตารางห้าทับหนึ่ง อ่าโอ้นักเรียนน่ารักดี ไอ้เก็บไว้ความทรงจำนะครับในภาพในคลิปครับมาเรื่อยๆครับก็มีเงินได้บัตรมีเงินยังบ้างครับเป็นสื่อการสอนเกี่ยวกับ แต่ว่าของนี่เป็นสอนสังคมสอนประวัติศาสตร์มาก่อนสอนคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็สอนคณิตศาสตร์คำนวณแล้วนั้นก็มาสอนพวกนาฏศิลป์วาดรูปนะครับตามมาเลยครับ นี่เหมือนกัน นี่แต่ก่อนผมมาปีแรกผมมาสอนห้องประจำนั่นนี่ครับ ห้องสามสามสี่ อันนี้ผมทำเองเลยครับทำกับมือ มาติดมาแป๊กเพื่อเป็นเตรียมประเมินโรงเรียนในฝัน แล้วก็เป็นสื่อสวยงามที่นี่ก็มันหายตามสภาพนะครับถ้าลงมองมาข้างล่างเนี่ย ข้างล่างก็จะเห็นโดม ร้อยปีศรีธานีเนาะข้างล่างทิวทัศน์จะสวยงาม นะครับมองมาจากสวนก็ เห็นอาคารสี่ข้างหลังมุมอาคารหนึ่งนิดนึง โดมร้อยปีศรีธานี อายังแข็งแรง ใส่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ สร้างปีห้าเก้าหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ เริ่มใช้เดือนมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเรามีจัดงานวันที่สิบเจ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในการจัดงานบอลเรามีพิธีปงพิธีเปิด ก็ผมจำได้ดีครับเพราะว่าเอ๊ะสิบเก้าเด็กสิบเก้ามีนาเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ช่วยเหลือกัน ที่พูดมานี่มา ลึกให้จำข้อมูลประวัติศาสตร์นะครับเป็นความหลัง ครับตอนนี้ก็ลองลองส่องข้างล่างนี้อันนี้ก็ทำอะไรนะเขาเรียกอะไรทำ
กันกันเขตก่อเอ่อทุบอาคารครับ
กัน เพื่อจะทุบอาคารเผื่อเล็กน้อยเปิดปุ๊บปั๊บ หรือพวกอะไรก็ไม่ให้กระดุมกระเด็นออกไปเนาะพวกก็สามารถจะวิ่งได้ นั่นก็เขาก็จะป้องกันความ เสียหายจะเกิดขึ้น อะไรก็แล้วแต่เขาป้องกันเขตแดนเขาจะได้รู้จะต้องทำตรงไหน รถวิ่งตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ ครับเหลืออีกสองห้องสามห้องครับครับ อันนี้ประตูนี่เราสามารถไปใช้ประโยชน์ได้
ถ้าถอดออกไปได้อยู่ครับอาจารย์
เป็นไม้ใหม่เนาะ
ไม่อันนี้เพิ่งมาติดใหม่
เนาะ
อันนี้อันเก่าครับบานสี
ใช้ใช้ได้อยู่เนาะ
สีครีมนี่
ก็เป็นห้องเหมือนกันครับ โอเคครับ แต่สายไฟระวังครับ
ครับ
เขาบอกตัวเองนะครับไฟชอบ
<laughs>
ในห้องสามสามนะครับ สามสามสอง ห้องนี้เป็นห้องครูบุ๋มสอนประจำครับ
สามสามสอง
ครับมาดูข้างในครับตอนนี้ก็เป็นห้องทาสีอ๋อคุณครูก็สอนศิลปะครับปีที่แล้ว อ่าสวยงามเลยครับ ฝีมือเลยครับ โอ้สวยมาก ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึง หนึ่งสอง โอเคครับเราไปเรื่อยๆครับ โอ้เก็บไว้ความทรงจำอันนี้ก็ครูก็ทำสื่อต่างๆเพื่อสอนให้น้อง มีอยู่ตามห้องครับ ก็เป็น เป็น จินตนาการสร้างสรรค์ครับ ครับห้องสุดท้ายอันนี้สามสาม
สามสองสาม
อันนี้สามสามหนึ่งครับ
สามสามสอง
ห้องนี้ก็สอนประจำครับเรามีนักเรียนสายอุตสาหกรรมก็มาดูแลที่กว่าไหวไหมลูกเรามีกี่คนลูก
ตอนนี้มีหกค่ะ
หกคนมห้ามสี่
มห้าค่ะ
ห้าครับ
สิบสามสาม
ปีปีที่แล้วม
มสี่ค่ะ
สี่ครับสิบสามปีนี้มห้าสิบสามชื่ออะไรลูก
ชอกาค่ะ
ชอบปากกา
กันติมา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ค่ะ
ไหวไหม
ไหวค่ะ
มามากี่วันแล้วเนี่ย
มา หก
หก
สามห้าวันค่ะห้าวันค่ะห้าวัน
ห้าวันเขาให้กำหนดแล้วมาอะไรหรือช่วยครูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
ยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบค่ะ
โอเคคุณครูให้ค่าแรงเลยเนาะคุณเรียนให้ค่าแรงวันละเท่าไหร่ลูกผู้หญิง
ค่ะ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ผู้ชายเราลูก
สามร้อย
สามร้อยค่ะ
สามร้อยผู้ชายมีผู้ชายไหม
มีค่ะ
มี
มีมาหลายคนไหม
มีมาสองคนค่ะวันนี้
ผู้หญิงมีสี่ผู้ชายมีสองหรือ คุณครูเชิญชวนมาเรื่อยๆแต่อยากจะมา
ก็
เชิญชวนตามแบบ
ตาม
ความสมัคร
แล้วแต่
ใจมา
ใจค่ะ
กำลังใจเจ้าของค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นห้องที่ผม ผมสอนนะครับอันนี้เขาลือเขาเรียกอะไรนะฐานรอง
ฐานรองเอเวทีครับ
ฐานรองเวที นะครับตอนนั้นเขามีการประเมินครับโรงเรียนในฝันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันที่ เก้า เมษายน เก้าเมเอ้ยเก้ากุมเอ่อเขาประเมินโรงเรียนในฝันวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลบประเมินโรงเรียนในฝันตึกนี้เป็นตึกคณิตศาสตร์นะตอนนั้นครับสองพันห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าประเมินโรงเรียนในฝันวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันสิบเก้าประเมินใหญ่นะครับก็แต่ประเมินหลายๆทีสุดท้ายวันที่เก้ากุมภาพันธ์อันนี้ก็อันนี้เป็นห้องหนึ่งที่เราการประเมินเพราะเรามีการเรียกอะไรนะ เอ่ออันนี้เขาเรียกอะไรกัน ทำไมสวยงามเขาเรียกอะไรวิวเนี่ย เขาเรียกอะไรตกแต่งให้มันดูดูสวยแล้วก็มีฐานรองอันมันแบบเออ มันมีอะไรมีแล้วก็มีสื่อทีวีแต่ก่อนสื่อทีวีเนี่ยหายากยากสื่อโปรเจคเตอร์ก็ยาก
เมื่อก่อนตั้งตรงนี้ครับ
ฮะ
แต่ก่อนตั้งจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้
ไอ้เขาเรียกโปรเจคเตอร์เนาะ
อ่าโปรเจคเตอร์
เราก็จะมี
แล้วก็มีไอ้ตัวฉายครับ
ตัวฉายอยู่ตรงนี้ครับ
มันคล้ายๆจอหนังครับ
ใครจอหนัง
<laughs> จอหนังน้อย
เพราะว่าต่อไปตัวนี้มันจะหายไปหมด <laughs> จะต้องเป็นแบบ
แบบทีวีดิจิตอลมาหมดแล้วครับ
ดิจิตอลอาจจะเป็นแบบตามเสาไฟ โอเคครับนี่ครับ ครับอ้าวอันนี้นึกถึงความหลังครับมาดูสวัสดีปีใหม่หกสี่นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับนะครับก็เป็นปีใหม่หน่อยโรงเรียนกันมีการประกวดปีใหม่ก็ฝ่าย กิจการนักเรียนฝ่ายกรรมการเองอ้าวมีการประกวดกันนะครับก็เล็กน้อยก็สร้างกระบวนการคิดทักษะด้วยการวาดภาพเองถ้าเล็กน้อยทำเองแบบนี้จะได้กระบวนการอะไรหลายอย่างนะครับ ไปสื่อมาแปะเลยก็อาจจะได้แต่น้อยนะเพราะนั้นจะเกิดช่วยกันคิดกันทำเนี่ยแค่ก็ห้องฝีมือเนี่ยห้องนี้เป็นห้องศิลปะเนี่ย ทางทางครูทางเรียนคงจะช่วยกัน ครับสวยงามครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมอาคารสามซึ่งจะรื้อภายใน ต้นเดือนพฤษภาเนี่ยเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาเหตุผลตั้งแต่นี้วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเมษายน ถึงไหมประมาณหกสิบสี่บอกคุณครูประกอบแล้วก็ทีมงานฝ่าย ฝ่ายบริหารทั่วไปก็พาเล็กน้อยพานักการภารโรงพาคนงาน มาเก็บของในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อเอาไปต่อเติม ห้องสำนักงานหรืออื่นที่พอจะทำได้เอาไปฝั่งนู้นครับ ครับก็ฝากไว้ในความทรงจำดีๆสำหรับอาคารสาม เอ่อสามหนึ่งแปด อาคารสามหนึ่งแปดนะครับวันนี้ก็ขอบเดี๋ยวให้ดูคนถ่ายวิดีโอนี่ครับ ชื่ออะไรครับท่าน
ประจวบครับ
ชื่อชื่ออะไรนะ
ประจวบครับ
ชื่อประจวบนามสกุลอะไรครับ
สารกลางครับ
อ๋อตำแหน่งอะไรครับ
เอ่อเป็นพนักงานขับรถที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับผม
โอ้มาอยู่จากปีแล้วครับเนี่ย
มาอยู่ได้ห้าปีแล้วครับ
ห้าปีเอ้านึกว่ามาปีที่แล้วไว้แท้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> อ๋อ
ห้าปีกว่า เปล่าครับ เปลี่ยนสามผอแล้วครับ
สบายดีเนาะ
สบายดีครับผม
เป็นคนกันไหนครับ
คนอำเภอโนนสูงนี่แหละครับผมบ้านโนนกามครับ
บ้านโนนครามตำบลเมือง
ครับ ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูง
ปราสาท โอเคครับ
นครราชสีมาเราครับ
มาครับ มีความรู้สึกไงกับอาคารนี้ดึง
ก็เขามาก็ ยังไงนะครับก็รู้ได้ข่าวว่าการจะทุบทำลายกันหนึ่งสดายนะครับผม
เสียดายเนาะ
ครับ
อืม ถามนิดนึงไอ้อย่างนี้เราเอา ลือไปทำอะไรมา
อย่างนี้ลือไปก็ส่วนมากถ้าช่างเขาลือไปก็จะเป็นเป็นขายของมือสองครับของเก่า
อ๋ออัน
ที่เขาวางขายตาม ขายขายไอ้เลนเก่าอะไรพวกนั้นนะครับพวกหน้าต่างเก่าประตูเก่าพวกนั้นนะครับ
อ๋ออืม แสดงว่าอันไหนที่เราลือได้ก็ลือ
ครับส่วน
อันไหนที่ลือมัน
ส่วนมากพวกนี้จะเป็นของพวกช่างผู้รับเหมาเลยนะครับเขาจะเขาจะถอดไปเลย
อ๋อโดยหลักการ โดยโดย ตามสัญญาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับตามสัญญาที่เราตกลงกันไว้ครับ
อ๋ออันไหนที่อย่างกรณีแบบนี่เราเอาไปได้ก็เอาไป
อย่างนี้ก็ อย่างเดียวก็ใช้ไม่ได้เลยถ้าเขาลือไปได้เขาก็เอาไปครับผม
ใช่ไหม อืมสายไฟนี่เรา
สายไฟนี่ก็เป็นของผู้รับเหมาไปเลย
อ้อนี่แต่ไอ้ตัวเมียมเนี่ยเนี่ย
อันนี้มีเราต้องเอากลับไปเป็นของโรงเรียนครับ
อ๋อ
ไปใช้แทนที่อาคารอื่นที่มันจะไม่มีของครับ
อืมโอเคครับวันนี้ก็
จ้ะ
ก็ ขอบคุณแล้วก็ มารีวิวให้ชม ถึงสภาพมันจะหายไปในบัดดล
ครับ
ในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถามผู้รับเหมาคร่าวๆมันจะทำลือประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็รับสัญญาสองแสนประมาณสองแสนสองแสนก็เศษๆพอจะขนจะออกไปเลยหลังจากนั้นปุ๊บ เอ่อเราได้เงินงบประมาณมาสักล้านสิบแปดล้านอะไรนะเพื่อสร้างอาคารหลังนี้ครับอ่ารีวิวให้ดูครับ
อาคารหก
อ่า
เดี๋ยวนะจ๊ะ
อาคารอาคารหลังอาคารอาคารอันนี้อาคารหกจะสร้างอีกอาคารหนึ่งอาคารอาคารสามที่แทนอาคารนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงต้นใน
หลังต้น ตรงต้นไทร
ต้นไทรตรงนี้ครับเพราะนั่นจำเป็นต้องรื้ออาคารนี้ก่อนให้มันมีพื้นที่ในการขนวัสดุอุปกรณ์เนาะ เราเข้ามานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ